โด่งดังระดับโลกอีกแล้ว พูดถึงกันอย่างมากนะครับสำหรับชมช๊อตวินาทีระทึก"นุศรา ต้อมคำพุ่งสุดตัวช่วยทีมชาติไทยเอาแต้มสุดท้ายคว้าชัยเหนือโคลอมเบีย เรามีคลิปให้ได้ชมกันด้วยนะครับ ถูกพูดถึงกันอย่างมากช็อตวินาทีระทึก "นุศรา ต้อมคำนะครับพุ่งสุดตัวช่วยทีมชาติไทยเอาแต้มสุดท้ายคว้าชัยโคลอมเบีย โดยได้มีการแชร์เป็นไวรัลณตอนนี้ซึ่งถูกพูดถึงกันอย่างมาก ช็อตเซตที่ 4 นะครับที่ทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนำโคลอมเบียอยู่ 27-26 ช็อตนี้นะครับโอ้โหโด่งดังไปแล้วนะครับแชร์ไปเป็นล้านๆแล้วนะครับชื่นชมกันอย่างมากเมื่อวินาที นุศรา ต้อมคำยอดมือเซตอันดับที่ 1 ของโลก ทุ่มสุดตัวพุ่งไปรองบอลนะฮะก่อนที่สุดท้ายกลายเป็นแต้มสำคัญ และเป็นแต้มสุดท้ายช่วยให้ทีมชาติไทยคว้าชัยชนะโคลอมเบียได้สำเร็จ 28-26 เรามีคลิปให้ได้ชมกันด้วยนะครับไปชมกันเลย เรามาชมจังหวะนี้กันเลยนะครับท่านผู้ชมดูครับโคลอมเบียบุกมาครับหยอดแล้วดูโอ้โหนุสลาครับ ทุ่มสุดตัวจริงๆครับโอ้โหลูกนี้ขุดเอามาจากนรกเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนจากเกมรับกลายเป็นเกมรุกไปเซตนี้แล้วก็ไปเกมนี้แล้วเอาชนะไปได้ 3-1 นะฮะโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับแม้อายุว่าจะเยอะแล้วแต่โอ้โหนุศรา ต้อมคำของเรานะครับดูครับยังสวยและก็สง่างามเหมือนเดิมนะครับยอดเยี่ยม